รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยประจำวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคมวันนี้ค่ะ เราจะไปพูดคุยกับเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยวุฒิสภา ซึ่งคุณกัลยากรทองธนากุลชัยนะคะ ก็เป็นสมาชิกเครือข่ายผู้นำนักประชาธิปไตยมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปัจจุบันนั้นคุณกัลยากรก็ยังเป็นอสม.อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี แล้วก็มีกิจกรรมอีกเยอะแยะที่ทำในช่วงสถานการณ์ของโควิดที่ผ่านมาด้วยนะคะเราจะไปพูดคุยค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นคุณกัลยากร คุณกัลยากรเนี่ยได้ดำเนินกิจกรรมอะไรยังไงบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกัลยากรคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียนถามก่อนว่าปัจจุบันนี้เป็นยังไงบ้างคะในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา เราต้องหยุดอยู่กับบ้านไหม หรือว่าก็ยังคงออกไปทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์อยู่อะค่ะ
ก็ช่วงโควิดครั้งแรกๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ก็เราก็กลัวนะ ก็ไม่กล้าออกไปเลย
ค่ะ
ก็ต้องดูแลอยู่กันแต่ในบ้าน
ค่ะ
แล้วก็มาระลอกสองก็เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ทีนี้การที่เราไม่ได้ออกไปไหนเลย มันก็เหมือนว่าเราดูแลปกติเนี่ยจะดูแลคนในชุมชนที่เป็นผู้สูงอายุ แล้วก็มีกลุ่มโรคเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอพอตอนหลังมันโควิดมันก็ระบาดมากขึ้น
อืม
โดยเฉพาะระลอกสามเนี่ยหนัก
ค่ะอืม
หนักมาก ก็ก็เออเราก็ระวังตัวกันน่ะ ทุกคนก็ต้องระวังกันหมด ทีนี้ว่ามันก็ต้องมีมาตรการว่าเราระวังในขอบเขตประมาณไหน
ค่ะ
แล้วเราปลอดภัย
อืม
แต่ละแต่ละแต่ละช่วงเอ่อที่แต่ละแต่ละช่วงตอนที่ระลอกแรก
ค่ะ
เรารู้สึกว่าความรู้สึกนะคะ ว่ามัน
อืม
เราเราระวังตัวกันมาก ไม่กล้าออกไปไหนเลย
อืมค่ะอาจจะเป็นแบบมันเป็นเข้ามาใหม่ๆเราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมคะยังกังวลอยู่
แต่ ใช่
ค่ะ
กังวลว่าเราเราจะปลอดภัยไหม แล้วก็
อืม
กลัวว่าออกไปแล้วเราจะไปรับเชื้อมา หรือว่าเราจะเอาเชื้อไปติดคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะค่ะ
ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปเยี่ยม
อืมค่ะ
ทีนี้พอมาครั้งระยะหลังเนี่ย
ค่ะ
ก็ทางหน่วยงานก็เลยต้องช่วยกันรณรงค์แล้วว่าเราต้องช่วยกัน
อืม
ดูแล
ค่ะ
ดูแลผู้ป่วยดูแลผู้ป่วยติดเตียงผู้ป่วย โรคเรื้อรังอะไรพวกนี้ค่ะเราก็ได้ออกไป
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ได้ดูแลเขา
ค่ะ
แล้วก็
และ ค่ะ
เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ค่ะ แล้วจากการที่ลงไปไปคุยไปเจอสภาพนี่เป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเรายังกลัวอยู่ไม่ได้ลงไปเยี่ยมเขาเลย แต่พอไปเจอกันอีกทีนึงสภาพที่เห็นนี่เป็นยังไงบ้างคะ ความเป็นอยู่
ความเป็นอยู่ก็เหมือนเขาก็ เอ่อ มันลำบากอ่ะคนที่
อืม ค่ะ
คนที่มีเคยมีอาชีพเคยทำอะไรได้สะดวก
ค่ะ ค่ะ
ก็มีปัญหาทำอะไรไม่ได้เลยออกไปค้าขายก็ไม่ได้ก็ต้องอยู่กันแต่ในบ้าน
ค่ะ
ก็ทีนี้ก็ไอ้โรคมันก็เข้าใกล้ตัวเข้ามาทุกทีนะคะแล้วในจังหวัดชลบุรีเนี่ยมันมันก็เป็นกลุ่มเสี่ยงมาก
ค่ะ
แล้วก็มีมีคนที่ในในเขตเขตของเมืองอ่ะติดกันเยอะ
อืม
โดยที่แบบ มาจากแบบกลุ่ม ต่างด้าวอ่ะพวกคนงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแรงงานต่างด้าวค่ะอืม
ค่ะ เขาก็ต้องมาช่วย งานในการค้าขาย
อืม ค่ะ
ขนส่งสินค้าอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ติดกันในวงในตลาด
ค่ะ ค่ะ
ก็ติดติดกันมากเลยแล้วก็ต้องมีการตรวจคัดกรองหน่วยงานก็ต้องเข้าไปดูแลแล้วก็ คัดแยกแยกหน่วยแยกกลุ่ม กลุ่มที่ติด ระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็
ค่ะ
ก็ ต้องช่วยกันแล้วเราก็ได้เข้าไปช่วยตรงนั้น
ค่ะ อืม
ตอนระลอกสามเนี่ยก็ได้เข้าไป ช่วย งานเกี่ยวกับ การฉีดวัคซีน
อืม ค่ะ
ก็ ก็รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ
คนที่ ตอนแรกก็กลัวเนาะว่าถ้าเราเอ่อ
ค่ะ
ไปฉีดแล้วกลัวว่าจะมีผลข้างเคียงอะไรอย่างเงี้ยคนก็กลัวไม่อยากจะให้ความร่วมมือแต่ตอนหลังมาเนี่ยเราทางรัฐบาลทางหน่วยงานได้รณรงค์กัน
อืม ค่ะ อืม
ก็ดีขึ้นทุกคนก็ให้ความร่วมมือ
ค่ะ
มาฉีดวัคซีนกันมากขึ้น
ค่ะ แล้วใน ในฐานะ อ่า ฐานะที่เป็นอสมด้วยเนี่ย ตอนที่เป็นรณรงค์เนี่ย มันยากลำบากไหมคะในการทำงาน เราใช้วิธีการเข้าไปยังไงบ้างคะ
ก็เข้าไปที่บ้านเลยค่ะไปหาเขาแล้วก็แนะนำเขา
อืม ค่ะ
ว่าเราต้องฉีดกันนะเราต้องช่วยกันเพราะว่าถ้าไม่ฉีดเนี่ย มันมันจะมีปัญหาคือ
ค่ะ
มันอาจจะมีผลข้างเคียงแต่ว่าผลข้างเคียงเนี่ยจะเป็นส่วนน้อย มันไม่ได้มีเป็นกันทุกคน แล้วเขาก็คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเขาก็กลัวค่ะ
อืม ค่ะ
ว่าถ้าฉีดแล้วมันจะมีอาการ
ข้างเคียงยังไง
เสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยกลัวค่ะเขากลัวกันมากเลย
ค่ะ อืม
แต่ตัวเราเองเราเราทำหน้าที่ตรงนี้เราก็ต้องทดลองด้วยตัวเองว่าเราฉีดแล้วเป็นยังไง แล้วคนในครอบครัวเราก็ต้องฉีดด้วย
ค่ะ อืม
พอทุกคนฉีดเขาเห็นว่าเราฉีดแล้ว แล้วก็ไม่เป็นไรคนในครอบครัวผู้สูงอายุที่เป็นพ่อแม่ของเราของอสมเองเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ก็ไม่เป็นไร
อา
เขาก็เห็นแล้วคือคือถ้าไปเยี่ยมบ้านเขาเนี่ยเขาจะถามว่าอสมฉีดหรือยัง
ค่ะ
ตัวตัว
อา ก็เหมือนว่า
ที่ไปเยี่ยมนะ
คุณมาแนะนำให้ฉันฉีดเนี่ย แล้วก็คุณไปฉีดมาหรือยัง
ใช่
แล้วก็พูดได้เต็มปากว่าฉีดแล้วทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เรียบร้อยค่ะ
ใช่ ฉีดแล้ว ใช่ ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ก็เราก็คือเหมือนเราต้องทำเป็นตัวอย่าง
ค่ะ
ให้ให้เขาเห็นนะว่า
อืม
เออเราเราได้ฉีดเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาอะไรมันอยู่ที่ตัวของแต่ละคนแล้วก็การปฏิบัติตัวของของคนที่ฉีดว่าเราจะป้องกันตัวเองแล้วก็ปฏิบัติตัวยังไงเพื่อให้มันไม่มีอาการแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็ก็ดีขึ้นค่ะก็
ค่ะ และยิ่งมาช่วยช่วงฉีดวัคซีนเนี่ย
เออ
ก็คือเหมือนเห็นปลายทางแล้วว่า อะ ถ้าฉีดวัคซีนเนี่ย มันก็มีภูมิคุ้มกันส่วนหนึ่งแล้ว คนป่วยก็เริ่มน้อยลงหรือยังคะช่วงนี้
อืมก็น้อยลงบ้างอะค่ะในในในเขตในเขตเมืองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แต่เราก็ยังต้องป้องกันด้วยการเอ่อปิดหน้าเอ่อใส่หน้ากาก
อืมค่ะ
ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องก็ยังต้องเข้มอยู่เพราะว่าก็อย่างที่หน่วยงานทางทางเอ่อการวิจัยก็บอกแล้วว่ายังต้องป้องกันตัวเองอยู่
ค่ะ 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 เป็นวิธีที่ดีที่สุด
ถึงแม้เราจะฉีด
ใช่ค่ะ
ใช่ถึงแม้เราจะฉีดแล้วก็ก็ต้องยังต้องป้องกันตัวเองเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ทราบว่าในช่วงระยะสถานการณ์ของโควิดเนี่ย การทำงานนี่ก็คงจะลำบากมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ตรงนี้ถ้าย้อนกลับไปเนี่ย คงต้องถามว่าอะไรที่เป็นแรงผลักดันให้เราอยากออกมาทำงานเพื่อสังคมตรงนี้คะ
ในในช่วงนี้ใช่ไหมคะช่วงที่มีโควิด
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่
ก็
ที่ ที่เริ่มทำงานค่ะ
อยาก ตอนแรกก็ก็คือเราเราเห็นคนในชุมชนนะเขาก็มีปัญหาเนาะก็อยากเข้าไปเข้าไปช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนแบบบางทีบางคนเขาก็ไม่มีโอกาสได้โอกาสไม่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 รู้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อยากเข้าไปให้ข้อมูลเขาแล้วก็อยากแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ที่อยากอยากช่วยสังคมให้ให้มัน
ค่ะ อืม
ให้รู้เขารู้ข้อมูลมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
เพราะ
อันนั้นคือช่วงแรกที่เข้ามาทำงาน
อืม
แล้วพอช่วงที่มีสถานการณ์โควิดนี่รู้สึกแบบท้อหรือว่ากลัวไหมคะ?
ช่วงแรกกลัวค่ะกลัวอย่างที่บอกตอนระระยะแรกที่โควิดเข้ามาใหม่ๆกลัวค่ะแต่ตอนนี้เราเหมือนเราเราพอจะปรับ
ค่ะ อา ค่ะ
ปรับไปกับมันนะคะต้องอยู่กับมันให้ได้
ค่ะ
ปรับตัวพยายามปรับตัวกับมันแล้วก็เราเราก็เข้าไปแนะนำ
อืม
คนที่ที่เขาไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็บอกเขาว่าเราต้องอยู่กับมันให้ได้เหมือนโรคไข้หวัดอะไรทั่วๆไป
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันก็ มันไม่หายไปอ่ะมันยังไม่มันยังไม่หมดไปเราก็มีวิธีไหนที่เราจะป้องกันกันได้เราก็ต้องช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ ใน
ให้ความร่วมมือกัน
ค่ะ และในการทำงานร่วมกับกลุ่มนะคะ
ค่ะ
ที่จะมีคนเยอะเนี่ยค่ะ ในฐานะที่เราเป็นสมาชิกเครือข่ายผู้นำประชาธิปไตยเนี่ย เราใช้หลักหรือว่าแนวคิดเรื่องประชาธิปไตยในการทำงานนี่ยังไงบ้างคะ
ก็ หมายถึงในในกลุ่มกลุ่มที่เราทำงานหรือว่าไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใน ในกลุ่มที่เราทำงาน หรือว่ากลุ่มที่เราต้องไป เอ่อ ปรึกษาประชุมร่วมมือทุกกลุ่มอะค่ะ เราใช้แนวคิดเรื่อง เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
อืม พวกที่ที่กลุ่มที่เราทำงานด้วยกันแล้วก็เราก็มี แนวคิดเดียวกันแล้วก็แบบเอ่อช่วยกันนะคะแล้วคนนี้มีความเห็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็เอาปัญหามาแชร์กันแล้วก็
อืม
แล้วก็แบ่งกันทำ
ค่ะ
ที่ที่ในกลุ่มนะคะ
ค่ะ
เราเราเราช่วยกันแล้วก็ถ้าเขามีข้อมูลอะไรเราก็มาคุยกันเราจะแก้ปัญหายังไง
อืม
แล้วตรงนั้นอะพอเรารู้ปัญหาแล้วเราก็ช่วยช่วยกันไปแนะนำแล้วก็
ค่ะ
พูดคุย
ค่ะ เคยมีความเห็นที่แบบไม่ตรงกัน หรือว่ามีอุปสรรคยังไงบ้างคะ แล้วเราก็ เราแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
อืม อุปสรรค ก็มีบ้างอะค่ะที่ว่าเขาคิดกันคนละอย่างคิดไม่เหมือนเรา
อา ค่ะ
แต่เราก็เราก็ต้องฟังของเขาด้วยว่าเออเขาคิดยังไง แล้วเราก็เอามา มาคุยกันแล้วก็ถาม ถามเสียงส่วนใหญ่ค่ะว่าเห็นด้วยไหมกับกับปัญหาเนี่ยในแนวทางนี้ที่เราจะแก้ถ้าเสียงส่วนใหญ่เขาเห็นด้วยแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะทำตามนั้นแต่ว่า
ค่ะ อืม
เอ่อถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็อาจจะชะลอกันไว้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เคยมีปัญหาแบบที่หนักหนาสาหัส มีท้อบ้างไหมคะ ในการทำงานค่ะ
ท้อ มันก็มีบ้างค่ะแต่ว่า มันก็ต้องก็ต้องทำอ่ะแล้วก็ต้องต้องดูอะค่ะว่า
อืม
ว่า ไอ้ไอ้ปัญหาที่เราท้อเนี่ยเราแก้ไขได้ไหม
ค่ะ
เราเราจะค่อยๆค่อยๆแก้ไขหรือพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีบ้างนะคะแต่ก็
ค่ะ
แต่ก็ทำได้อะ
อืมค่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ถึงกับว่าท้อมาก
ค่ะ เอ่อ เริ่มเป็น อสม. หรือว่าเป็นผู้นำใน ในส่วนของชุมชนนี้มาตั้ง ตอนนี้เนี่ยเป็นระยะเวลา เวลากี่ปีแล้วคะที่ทำงานมาค่ะ
ประมาณ เออ ก่อนเข้าก็ สิบกว่าปีแล้วอะประมาณตั้งแต่
สิบกว่าปีนะคะ อืม
ห้า
ค่ะ
ห้าสาม
อ๋อ ค่ะ แล้วก่อนหน้านี้นี่คุณกัลยากรทำงานอะไรอยู่อะคะ ถึงเข้ามาทำเป็นจุดเริ่มต้นของอสมได้อะค่ะ
อ๋อก็มีกลุ่มเพื่อนที่เขา เขาเขาทำอยู่ก่อนแล้วเขาก็มาคุยให้ฟังว่า
อืม ค่ะ
เอองานเนี้ย เออช่วยเหลือสังคมกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ ให้ ให้เราเข้าไปอยู่ในกลุ่มแล้วก็ได้พบ
อืม
เอ่อคนหลายๆแบบ
อืม
หลายๆกลุ่ม
ค่ะ
ก็ เขาทำกันอยู่แล้วทีนี้ว่าเหมือนแบบไปช่วยกันอะตอนนั้นยังเป็นจิตอาสาอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
ไม่ไม่ได้มาเป็นไม่ได้เป็น
ค่ะ
มี อะไรอะ เบี้ยค่าตอบแทนอะไรเงี้ยยังไม่ยังไม่มีนะคะ
อ่า ค่ะ
เราก็เข้าเข้ามาก่อนแล้วก็ เราเห็นว่าเออมันก็ได้เจอคนนู้นคนนี้ที่แบบ เขามีปัญหาแล้วเขาก็มา มาคุยให้เราฟังว่าเขาเป็นโรคอะไร
ค่ะ
เอ่อ มีปัญหาแบบไหนอะไรเงี้ยแล้วก็เลยเข้าไปอบรม ไปอบรมแล้วก็ได้ข้อมูลว่าเออ
อืม
มันเป็นความรู้กับตัวเราเองด้วยแล้วก็ครอบครัวเราก็เราดูแลครอบครัวได้แล้วก็ ดูแลคนที่เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเออ
ค่ะ
ได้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 เข้ามาตรงนี้
อืม
ค่ะ
ค่ะ เอ่อ ทราบว่า คุณกัลยากรเนี่ยได้รับรางวัลด้วย เป็นคุณแม่ดีเด่น
อ๋อ
<chuckles>
อันนั้นก็
ค่ะ
อืมทางหน่วยงานที่เขา เขาดู ดูจากที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
มีคนส่งเรื่องเข้าไปแล้วก็ก็
อ๋อ
มอบให้นะคะ ก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ค่ะ เอ่อ มีลูกกี่คนนะคะตอนนี้
สองคนค่ะ
อืม ค่ะ แล้วการสั่งสอนอบรมดูแลลูกเนี่ย ใน ใน ในยุคนี้ ลูกอายุเท่าไหร่คะ ขอ ขอโทษค่ะ
อ๋อตอนนี้เขาสามสิบกว่าค่ะ
อ๋อ ค่ะ โตหมดแล้วนะคะ ค่ะ
แล้วทำงานแล้วค่ะทำงาน
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใน ในการตอนช่วงที่เราอบรมดูแลลูกอย่างเงี้ยค่ะ อ่า เราใช้เรื่องของหลักประชาธิปไตยหรือว่าการพูดคุยยังไงบ้างคะ ถึงได้ อ่า เป็นคุณแม่ดีเด่นนะคะ เล่าวิธีการดูแลลูกๆอะค่ะ
อืมก็เราก็ไม่ได้อะไรมากค่ะก็เอาใจใส่แล้วก็สอนเขาให้
อืม
ให้ อยู่ อยู่กันแบบแบบอะไรอะ จะพูดยังไง
อืม
คือเหมือนกับว่า ให้พี่น้องรักกันแล้วก็มีความเอื้ออาทรต่อกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เข้มแข็งช่วยเหลือดูแลพ่อแม่ดูแลปู่ย่าตายายที่เขาไม่ไหวแล้วอะไรปกติแม่จะมีแม่คนคนหนึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เสียไปแล้วนะคะ
อ๋อ
ลูกลูกชายเนี่ยก็จะเข้าไปช่วยดูแลให้แล้วก็ สองคนก็ก็จะแบ่งหน้าที่กันแล้วในบ้านก็แบ่งหน้าที่กันทำ
ค่ะ อืม
ก็ ต้องสอนเขาตั้งแต่เด็กๆอะค่ะว่าให้ช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เหมือนเป็น เป็นอ่าแนวทาง
ก็มีความกตัญญูอะไรพวกแบบ
ค่ะ
ให้ให้เรียนรู้ค่ะ
ค่ะ อืม
ว่าอะไรการใช้จ่ายอะไรพวกนี้ให้รู้จักประหยัด
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อเพื่อเพื่อเผื่อแผ่กับเพื่อนบ้านบ้างอะไรอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
อืม เป็น เป็น อ่า สิ่งที่ปลูกฝังเลยนะคะ เรื่องของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้กับผู้คนตามกิจกรรมที่เราทำด้วย นอกจากงาน อสม. แล้วเนี่ย ช่วงนี้มีกิจกรรมที่ทำเรื่องอะไรอยู่ อยู่อีกไหมคะ
เอออสมมันก็โยงไปพี่ก็ ทำดูแลเรื่องในในในชุมชนเกี่ยวกับ กลุ่มสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไร กลุ่มเหมือนพัฒนา
อ๋อ
สังคมอะไรอยู่ในกลุ่มอะไรอะอพมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ พัฒนาสังคมเอ่อความมั่นคงของมนุษย์
อืม
ก็ก็มันก็โยงไปอะค่ะ
ค่ะ
พอเราทำตรงนี้มันก็จะดึงโยงไปอีกอีกส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องงานไฟฟ้าที่พี่ดูแลว่าเออ พวกที่เขามีปัญหาด้านไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับแล้วก็การบริการเอ่อค่าไฟฟ้าแพงเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก็ดูแลตรงนั้นด้วย
อ๋อ ค่ะ
มันงานมันจะโยงโยงกันมา
<chuckles> ค่ะ อ๋อ ดูเรียกว่าทำหลายกิจกรรมเลยนะคะ
ก็มันก็ไม่ได้มันก็ไม่ได้มากอะค่ะเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งของของ
อ๋อค่ะ
ของของคปขนะคะแล้วสั่งอสมนี่เราก็จะทำอยู่ประจำอยู่แล้วมันก็เลยชินไปแล้ว
อืม
ว่า เออ มีปัญหาเกี่ยวกับด้านสุขภาพอะ แล้วเราก็เราเราสนใจเรื่องสุขภาพเราก็เลยเลยเข้ามาทำตรงนี้ด้วย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ที่บอกว่าสนใจเรื่องสุขภาพนี่ ยัง ยังไงบ้างคะ ไหน หมายถึงว่า อ่า เป็น ดูแลเรื่องโภชนาการ ให้คำแนะนำ หรือว่าเรื่องออกกำลังกาย
อ่า
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ?
ใช่ก็เราเราสูงอายุแล้วเราก็ต้อง
ค่ะ
ดูแลเรื่องด้านอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้มัน
ค่ะ
สะอาดปลอดภัย ด้านสุขภาพก็ให้ต้องต้องให้ร่างกายมันแข็งแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้มีอายุยืนหน่อย
ค่ะ อืม
มันจะได้ไม่เป็นอัลไซเมอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนว่างานสังคมอ่ะมันทำให้เราได้
อืม
ได้เปลี่ยนความคิดอะไรหลายๆอย่าง
อืม ค่ะ ความภูมิใจในการทำหน้าที่อะค่ะ
ค่ะ
ที่ประทับใจที่สุดกับการทำหน้าที่ที่ผ่านมาค่ะ มีเรื่องไหนบ้างคะ
เราทำแล้วเราเราทำให้เขามีความสุขเราทำเราช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันเป็นความ สบายใจแล้วก็รู้สึกมีความสุขอะ
ค่ะ
ว่าเราได้ช่วยเขาให้เขา คลายทุกข์
อืม
ให้เขา เอ่อ อะไรอะมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเขามาถามเราเราก็สามารถเราเราสามารถอธิบายตอบให้เขาฟังแล้ว
ค่ะ
เขาฟังแล้วเขาสบายใจอันไหนที่เราช่วยเขาได้
อืม
เราก็อยากช่วยเขาแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ มี มีเคสไหนที่แบบเป็นตัวอย่าง แล้วก็เป็น อ่า เรื่องที่แบบจำฝังใจประทับใจมีตัวอย่างไหมคะ ในการทำหน้าที่
อืมเกี่ยวกับ เกี่ยวกับดูดูแลผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ
ที่เขา เขาป่วยแล้วก็เราก็เข้าไปดูแลเขา
ค่ะ
บ่อยๆอ่ะไปดูแลเขาประจำแล้วก็ไปช่วยเขาทำกายภาพอะไรเงี้ยแล้วญาติญาติก็เหมือนเขาก็เห็นเราสนใจอ่ะเขาก็มัน
ค่ะ
มันเป็นความผูกพัน
ค่ะ
ญาติญาติเขาเราไปดูแลเขาญาติเขาก็เหมือนกลายมาเป็นเหมือนเป็นพี่น้องกับเราไปเลยแล้วก็
อืม
รักกันนับถือกันเวลาเขาเสียชีวิตก็ไปหาเขา
ค่ะ อืม
แล้วปัจจุบันก็ยังไปเยี่ยมเยียนกับญาติญาติที่ที่เราเคยดูแลเขาก็ยังมีญาติที่มี โรคเรื้อรังเนี่ยเหมือนในครอบครัวเขาป่วยมีโรคเรื้อรังอยู่หลายคน
ค่ะ
เราก็ยังไปหาเขาเราก็ยังไปไปไปคุยพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยกลายเป็นความผูกพัน ในในครอบครัวแต่ละครอบครัว
อืม ค่ะ ชุมชนที่เราดูแลอยู่นี่มีสมาชิกอยู่ประมาณเท่าไรอะคะ พื้นที่
อืม ไม่แน่ใจนะมันก็
อืม
ที่พี่ดูอยู่อ่ะใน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 ชุมชนของพี่อ่ะมีประมาณสามสามสิบกว่าหลังคาเรือน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ก็จะแบ่งโซนกันช่วยดูอย่างนี้นะคะ
ก็ ใช่ในกลุ่มอสมของพี่ก็จะมีเอ่อ สี่ห้าคนก็จะแบ่งกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็เป็นของประธานของประธานในในในชุมชนของพี่ตัวพี่เองเป็นเป็นหัวหน้ากลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็จะแบ่งหน้าที่กันไปว่าเรา เอ่อรอบนี้เราให้ใครไปดูตรงไหนตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบ่งแบ่งหน้าที่กันทำใน
ค่ะ
ในแต่ละเดือน ก็ช่วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
อ่า แล้วตอนนี้ใน ในชุมชนนี่เป็นยังไงบ้างคะ ช่วงสถานการณ์โควิด สามระลอกที่ผ่านมา
ชุม
เริ่มจะแบบเห็นแสงสว่างบ้างหรือยังคะในชุมชนตอนนี้
ชุมชนชุมชนพี่นะไม่มีไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาโรคโควิดเลยเขาเขาดูแลกันได้ดีมาก
ค่ะ อืม
ใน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 เขตที่พี่ดูแลอยู่เนาะแต่ว่า
ค่ะ
คือมันกลุ่มเสี่ยงน้อยอะ
ค่ะ
แต่อย่างชุมชนอื่นอะในเขตเทศบาลเมืองอย่างโซนที่มันจะอยู่ในบริเวณที่เป็นตลาดเนี้ยอันเนี้ยเขาก็ดูแลยากอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงเยอะแต่ตรงของที่พี่ดูแลอยู่อ่ะมันไม่ถึงขนาดเสี่ยงมาก
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้ว เขาดูแลกันเองด้วยแล้วก็เราก็ช่วยกันแนะนำด้วยก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าตรงอื่นเนี่ยก็ยังหนักใจกันอยู่บางทีมัน
ค่ะ
มีแรงงานต่างด้าวอ่ะ เขา ไป ติดต่อกันคือเขาบางทีเขาอยู่ในบ้านเขาไม่ยอม ใส่แมสแล้วก็
อืม
มี เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเล่นกันในในในโซนอื่นนะคะนี่พูดถึงในโซน
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เนี่ยแหละมันจะก็มันจะสื่อ
มันเหมือนเป็น
ทำให้
เป็นรอยต่อกับเขตเราด้วยไหม
ใช่
อืม
ไม่เออ ไม่ถึงกับต่อแต่ก็
อืม
แต่ก็คนทางทางเราก็ต้องไปตลาดไป
อา ค่ะ
บริเวณนั้น
ค่ะ
เราก็ยิ่งต้องป้องกันมากขึ้นก็แต่ทุกคนก็ระวังกัน
อืม ค่ะ
แต่ว่าโซนนั้นก็ตอนนี้ก็น้อยลงแล้วน้อยลง
ค่ะ
โซนโซนที่เป็นตลาดนะคะแต่ก็ยังไว้ใจไม่ได้
ค่ะ
ยังไว้ใจไม่ได้ยังยังต้องระวังกันอยู่
นอกจากเรื่องดูแลสุข เอ่อ สุขภาพแล้วเนี่ย เรื่องของสภาพจิตใจนี่เป็นยังไงบ้างคะ คนในพื้นพื้นที่ที่เราดู
ในชุมชน
ใช่ค่ะ
ก็ เหมือนเขาก็ คือท้อกันเหมือนกันว่าเมื่อไหร่มันจะสงบสักทีเมื่อไหร่จะเป็นอิสระกันไปเหมือนเมื่อก่อนแต่ก็ต้องบอกเขาอะค่ะว่า
ค่ะ ค่ะ
มันคงจะไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่ามันไม่ได้เป็นแต่ประเทศเราอะมันมันเป็นทั่วโลก
ค่ะ ค่ะ
เราเราต้องเราต้องยอมรับแล้วก็อย่าท้อ
ค่ะ
เพราะว่า มันมันเป็นอยู่ทุกๆแทบจะทุกประเทศอะในโลกนี้มันรับปัญหานี้กันทั้งนั้นเลย ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
ค่ะ
ต้องปรับตัวกับเขาให้ได้
ค่ะ
เหมือนเขาเหมือนเขามามีชีวิตเนาะเหมือนเขามาอยู่กับเราแล้วอะ
อืม
แล้วเราเราก็ต้องป้องกันตัวกันเอง
ค่ะ
ช่วยกันอะต้องช่วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในช่วงสุดท้ายค่ะ อยากจะให้คุณกัลยากรเนี่ยฝากถึง เอ่อ ผู้นำอื่นๆ หรือว่าคนที่ทำงานจิตอาสาตรงนี้ค่ะ อยากจะให้กำลังใจยังไงบ้างค่ะ
ก็อย่าอย่า อย่าท้อแล้วก็ให้ช่วยกันรณรงค์ค่ะ เพื่อประเทศเราจะได้ ปลอดภัย แล้วก็สังคมก็จะได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ค่ะ
อยากให้ อย่า อย่ามีปัญหาแบบขัดแย้งกัน
ค่ะ
อยากให้รักรักประเทศของเรา เราเราอยู่ในประเทศนี้เราก็ต้องรักประเทศประเทศเราให้มาก แล้วก็ช่วยกันดูแล อย่าแตกความสามัคคี
ค่ะ
อืม
ค่ะ เป็น
เป็นห่วงประเทศค่ะ อยากจะอยากจะให้ปองดองกัน อยากจะให้รักกัน
ค่ะ
อย่าขัดแย้งกัน
ค่ะ คือความคิดต่างได้ แต่ว่าอย่าถึงขั้นตีกันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ คุณกัลยากรค่ะ
ค่ะ
ที่มาพูดคุยกับทางรายการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะคะ
ค่ะ
ในการทำงานค่ะ เพราะว่านอกจากจะเป็นอสมไม่ได้ดู
ค่ะ
คือไม่ได้ดูแค่ว่าความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไง แต่ว่าดูเรื่องของสภาพจิตใจของคนในชุมชนด้วย ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณกัลยากรมากเลยที่มาเล่าประสบการณ์การทำงานนะคะ ในการเข้าไปทำหน้าที่เป็นอสมแล้วก็เป็นประธานชุมชนด้วย ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสียสละอย่างแท้จริงค่ะ รายการคนไทยหัวใจประชาธิปไตยประจำวันเสาร์ที่ เก้า ตุลาคมนั้นก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ดิฉันพัชรินทร์ยศสำนึกพร้อมทีมงานที่ควบคุมรายการต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่วันเสาร์หน้า สวัสดีค่ะ